รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ศูนย์การค้าสเปลแอทฟิวเจอร์พาร์ค
ฟิลเป็นคนชอบเครื่องสำอางค่ะ วันหนึ่งก็คิดว่าทำไมเราไม่ทำขึ้นมาขายเอง ชุมชนเราก็ปลูกมะพร้าวกันเยอะ น่าจะต่อยอดได้ ก็มีพี่ๆธกสนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิท คอยให้คำปรึกษาดีๆ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับฟิลตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางค่ะ โอกาสไม่ได้มาในรูปแบบของเงินเสมอไป อย่าปิดกั้นค่ะ เพราะบางครั้งโอกาสนั้นอาจเป็นเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้ค่ะ
ธกสเป็นมากกว่าธนาคาร
เมื่อความชอบทำให้คนเรามีความสุข เมื่อความชอบทำให้คนเราเกิดแรงบันดาลใจ เมื่อความชอบทำให้คนเราค้นพบตัวเอง
ค้นหาสิ่งที่ใช่ เรียนในสิ่งที่ชอบ เลือกเรียนหลักสูตร ช่างอากาศยานกับอาชีวศึกษาสิครับ
อาชีวะ ฝีมือชน คนสร้างชาติ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Thaibiztoday ธุรกิจไทยวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเนี่ยพาคุณผู้ชมมาอยู่ณจุดปล่อยคาราวานพิธีเปิดโครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนหรือ Fix It Center Thailand 4.0 ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของอาชีวศึกษาภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูพิธีเปิดโครงการและบรรยากาศภายในงานกันค่ะ ไปค่ะ
อาชีวศึกษาภาคใต้ พร้อมใจขานรับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปล่อยขบวนคาราวานพิธีเปิด โครงการพัฒนารูปแบบและยกระดับคุณภาพ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน หรือ Fix It Center Thailand 4.0 ในวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมร้อยเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมุ่งเน้นการจัดทำมาตรฐานปฏิบัติงาน ตามยุทธศาสตร์ประชารัฐ ที่มีการบูรณาการความร่วมมือของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคม
เรามีกิจกรรมที่สำคัญอยู่ 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการซ่อม ก็คือซ่อมทุกอย่างที่เกี่ยวกับสาขาวิชาชีพที่ลูกศิษย์อาชีวศึกษาเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับช่างคอมพิวเตอร์ อันนี้คือซ่อม สร้างก็เป็นการสร้างอาชีพ สร้างวิชาชีพที่สอดคล้องกับท้องถิ่นและสังคมนั้นๆนะครับ โดยการร่วมมือกับ ภาคที่เป็นเจ้าของอาชีพจริงๆ ในการวิเคราะห์สมรรถนะของอาชีพ และก็คิดนะเป็นอาชีพอาจจะใช้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ในระบบ ปวช ปวส หรือหลักสูตรระยะสั้นก็ได้ที่สอดคล้องกับอาชีพจริงๆและสุดท้ายก็คือเป็นการพัฒนาอาชีพของพี่น้องประชาชนอาจจะเป็นการต่อยอด OTOP หรืออาชีพอื่นๆนะครับให้มันสอดคล้องกับประเทศไทย 4.0 นี่คือกระบวนการที่มันครบถ้วนของศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับ
การนำความรู้ไปใช้ก็คือล่าสุดนี้นะครับก็คือ ออกศูนย์ Fix It Center ครับที่ช่วยภัยอุทกภัยที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับที่ได้นำความรู้ที่เรียนมา ที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีนะครับได้นำไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ประสบอุทกภัยครับ
และนี่นะคะก็เป็นโครงการดีๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศของเรานะคะ ให้ก้าวไปสู่ยุค Thailand 4.0 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ ข่าวธุรกิจรวดเร็วทันสมัยต้อง Thaibiztoday เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคารธกส เคียงคู่รู้ค่าประชาชน